ยายแจ่มครับยินดีกับหลานโฟกนะครับ
อย่ามีภัยพิษทรยศและหึงสาปวงภาษาเคารพกราบไหว้
และเสมญา
เทพทรไทยเฝ้าบูชาขอให้มีศักดายิ่งกว่าเก่าให้ได้เป็นเจ้าตั้งหำหันใจ เมื่อย่างไปใส่ให้มีคนหลงไหลน้องตาฝ่ายฝ่ายจำจำเพลงโยกคำพันแดงเหลืองสะพาน ขอให้มีโภคะข้าวของเนืองนองล้นหลากไหลมากอง
ครูวิชัยครับ
สรรพสิ่งเหมือนดังอินทาธิราชเอกของอาณาไฟฟ้าลือชาเต้าหอดพญาอินทร์พญาพรหม
สวัสดีครับ ยายเขียว
ทุกดินแดนโอยอ่อนน้อมทุกประเทศน้อมไหว้เท้าเสียงสาธุการ
พระจันทร์สวัสดีครับ
เข้าการถวายสมภาสุขเมืองเมืองแก้วเมืองหลวงเมือง
ยายบอกว่า อวยพรให้หลานหน่อยครับ
เมืองคำเมืองหลวง
พอแล้วอย่าเรียนของสิเมิด
อาจกอดเสียงนำมาบูชาอาณาพับพา
ของห้างหน่อยอยู่แต่น้ำจึกมัน
ธกสอ้อย
ขอบไหววันทา
น้อย
คนต่างภาษาน้อมไหว ไอ้เข้ามาซอยสร้างเมืองบ้านแสนหมื่นล้านให้ลังไหลมาโฮมขอเชิญพญาอินทร์พญาพรหมให้ลงมาซอยอยู่ ให้ได้อยู่กินอย่างหุ่งเฮืองดีขอให้มีศักดิ์ศรีอันล้ำเลิศเงินคำแก้วเกิดอนัตตังอาทิปไตยยังองอาจบ่ขาดแล้วยังดีกว่าเก่า
นั่นนั่นหัว ตามันเหลือหัวตาอีกแล้ว
หลายหมื่นเท่าพันทวี โอมประสิทธิเตโช โอมประสิทธิมังคาโล มหาชัยโย เชิญมหามงคลมา
มาอยู่ระยะก่อน
เชิญมาเข้า สถานทองดอกเพียงฟาง ว่ามาเยอะ
แล้ว
เอาไว้วันรอบหลังแน่ไว้วันรอบหลังแน่
วานเบิ่งเด้ออย่ามาของแก้วเบียร์เด้อวานของ ตกเขาตั้ง
เดี๋ยววันตรงตั้งคุณมา โอ้ย
เมื่อนี้คือว่ามีลูกอมมา
ย่า ถ้ามีบ่เห็นมีอ่ะ
บ่หอดพี่เลยเนาะ บ่หอดทางพี่บ่
โอ้ยบ่
จะดองใหม่
กระพึกคือมีแต่ดอกไม้
บ่หอยแล้วเทื่อเลยว่าฝนบ่ตก
ตกตกมาตกแห้งโพดตกไข่โพด แล้วมาถึง
รวม เอาอย่างเงียบนะรวม
ครับ
บ่ได้ฟาน นั่งจมมันค่ะ
ขอให้อยู่มัน
ไม่ได้หรอกมีอย่างเดียว
เขาจักรวาล ขอให้อยู่ มัน แล้ว อยู่มันแล้วสวัสดีที่อายุโก สัพพทา อโลพยาเวราโสกาจันตุ
ข่าวสารคือสีมาหลายถุงปุ๋ยอยู่คือว่าเมื่อวานวะ
เดี๋ยวหวานแจกเอา
เต็มหัวอย่างนั้นเอาอีกเลยเอาอีกก่อนเอาอีกก่อน
เนี่ยคนจังไงวะ
โอ้ยยังไม่ได้
ร้านสาวอยู่นี่ร้านสาวอยู่
แล้ว
อ้าว
เดี๋ยวผมว่านั่นนั่น
โอ้ย
อย่าขอครับ
ไปอย่างเดียวเนี่ยไปเลยพาไม้แล้วนี่
มาไหม
พาไหม
มาไหมแกแกแก
แก พาไหมครับผมได้
กลัวแล้ว
แกลาได้ยัง
มันมันพิเศษที่มันมาตรงกับผม
ตางาดีใจกับหลานชายไหม
มันสมควรสีได้นะ
ยายพรดีใจไหม ป้าแจ่มดีใจไหมครับ
ดีใจมากๆเลย
อ่า
ตาพ่อนาตาพ่อตาจัดมาเลย ตาจะวานหลาย
เจ้าไว้เจ้า
แล้วกวาดแบบนี้เบิดเลยไหม
ผู้เดียวเลย
เศร้าหนาเศร้าหลัง
เลยบ่ได้บ่
เออมาถึงเลย
อายายรอ
เราควัก
ดีใจกับหลานชายไหม
ดีใจค่ะ
อาครูวิชัยอวยพรให้หลานหน่อย
โอ้ขอให้โชคดีเจริญในหน้าที่การงานนะครับ
ให้ได้เป็นพอเลยนะคะเออ ให้เป็นพอเออให้ได้เป็นพอเลย
จบยังครับ
จบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าไก่อยู่ไก่ต้มอยู่
เมื่อคืนก็บ่ไปเอาอยู่เหือไก่
เอาเอา